ก็คือ เขาพระอังคารหรือเทือกป่าเขาพระอังคารเนี่ย เกิดจากการประทุของภูเขาไฟ หินเหล่านี้ เกิดจากที่ หลังจากที่ภูเขาไฟเนี่ยปะทุแล้วลาวาเนี่ยไหลมารวมกัน เกาะก้อนกันจนกลายเป็นหิน หินพวกนี้ชื่อว่าหินลาวาภูเขาไฟ
อืม
ลักษณะพิเศษของเขาเนี่ยเขาจะมีลักษณะพิเศษ ก็คือมีรูพรุนเหมือนฟองอากาศนั่นเอง เราดูใกล้ๆจะเห็นเป็นลักษณะรูพรุน
อืม
หินพวกนี้ เขาจะมีรูพรุนเหมือนฟองอากาศ เกิดจากการที่ลาวาเนี่ยไหลมารวมกันและเกาะก้อนกันจนกลายเป็นหิน ลักษณะพิเศษเขาจะมีรูพรุนเหมือนฟองอากาศ ต่อให้เขาแตกหรือหักด้านในยังเป็นรูพรุนอยู่
อืม อืม
ซึ่งเทือกป่าเขาพระอังคารเนี่ย เนื้อที่ประมาณเกือบ 30,000 ไร่
โอ้
เนื้อที่ประมาณเกือบ 30,000 ไร่ ปากปล่องของวัดเขาพระอังคารเนี่ยปากปล่องภูเขาไฟของวัดเขาพระอังคารเนี่ย ดับสนิทแล้ว 700,000 กว่าปี ปัจจุบันยังมีปากปล่องให้เราเห็นอยู่เดี๋ยวจะพาไปชม
ครับผม
เทือกป่าเขาพระอังคารเนี่ยเกิดจากการประทุของภูเขาไฟ ซึ่งปากปล่องภูเขาไฟของจังหวัดบุรีรัมย์จะมีอยู่ถึง 6 แห่ง 1 เขากระโดง 2 เขาพระอังคาร 3 เขาพนมรุ้ง 4 เขาปลายบัตร 5 เขาหลุบ 6 เขาคอก อายุโดยรวมของปากปล่องภูเขาไฟเนี่ยอายุโดยรวมประมาณ 2 ล้านปี แต่ปากปล่องของเขาพระอังคารเนี่ย ดับสนิทแล้ว 700,000 กว่าปี ปัจจุบันปากปล่องลูกนี้กลายเป็นแอ่งน้ำใช้ของวัด วัดเขาพระอังคารเราไม่ได้มีน้ำประปาใช้ เราใช้น้ำจากปากปล่องธรรมชาติ ซึ่งปากปล่องลูกนี้น้ำไม่เคยแห้ง มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี และจะมีอีกปากปล่องหนึ่งที่ดับสนิทแล้ว แล้วยังคงเหลือ ร่องรอยของปากปล่องให้เราเห็น นั่นก็คือยอดของภูเขาลูกนี้ บนยอดของภูเขาลูกนี้จะมีอยู่อีกหนึ่งปากปล่อง ซึ่งปากปล่องจะกว้างประมาณสัก1.50 เมตร ลึกประมาณสัก1.20 เมตร อุดตัน ดับสนิทมาแล้ว 700,000 กว่าปีเหมือนกัน เทือกป่าบริเวณตรงนี้เป็นป่าผลัดใบ จะเป็นการกำเนิด ของหินภูเขาไฟก็คือบริเวณเทือกป่าตัวนี้ ส่วนมากจะเกิดจากการปะทุของภูเขาไฟนั่นเอง หินหรือดินแร่ธาตุตัวนี้จะเป็นดินแร่ภูเขาไฟทั้งหมดเกือบทั้งหมด เนื้อที่ประมาณเกือบ 30,000 ไร่ วิหารหลังนี้เป็นวิหารประดิษฐานรอยพระพุทธบาทแล้วก็องค์พระคันธราช เดิมทีบริเวณตรงนี้ จะยังไม่มีวิหารล้อมรอบ ในสมัยอดีต พื้นที่ตรงนี้เป็นลานที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของชาวเมืองชุมชนในยุคสมัยนั้น ชาวเมืองในยุคสมัยนั้นชื่อว่าเมืองภูเขาลอย หลังจากที่ชุมชนหรือชาวเมืองตรงนี้ขึ้นมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนา จะมารวมกันอยู่ตรงพื้นที่ตรงนี้ โดยใช้รอยพระบาท กับพระคันธราชเนี่ยเป็นพระประธาน รอยพระพุทธบาทรอยนี้ เป็นรอยพระพุทธบาท เก่าแก่ที่แกะสลักด้วยหินบะซ้อ อายุเกือบ 1,500 ปี ส่วนพระคันธราชองค์นี้ 1 ใน 5 องค์ของโลก ประเทศไทยเรามีแค่เพียง2 องค์ 1 องค์วัดหน้าพระเมรุอยุธยา อีก1 องค์อยู่ที่นี่วัดเขาพระอังคาร อายุเกือบ1,000 ปี ประวัติศาสตร์อีกชิ้นหนึ่ง ที่ยังหลงเหลืออยู่ที่วัดเขาพระอังคารนั่นก็คือใบเสมา ใบเสมาเหล่านี้ มีชื่อว่า ใบเสมาสถาปัตยกรรมแบบตั้งปลัก ทำไมถึงชื่อว่าใบเสมาแบบตั้งปลัก เพราะว่าใบเสมาของเราเนี่ยไม่ได้ถูกฝังอยู่ใต้ดิน แต่ตั้งอยู่บริเวณรอบๆพื้นตรงนี้ บริเวณรอบๆภูตรงนี้ เรียกว่าสถาปัตยกรรมแบบตั้งปลัก สมัยทวาราวดี แกะสลักด้วยหินบะซ้อ มีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทย อายุเกือบ 1,400 ปี ใบเสมาเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่บ่งชี้ได้ว่า ดินแดนตรงไหนที่มีใบเสมาอายุ100 ปีขึ้นไป ดินแดนตรงนั้นเป็นดินแดนที่มีอารยธรรมแล้วก็มีศาสนามาก่อน แต่ใบเสมาของเราอย่างที่บอกอายุเกือบ 1,400 ปี มีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทย ที่ใช้หินบะซ้อในการแกะสลักนั่นเอง ย้อนไป ในสมัยพุทธกาลหลังจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปรินิพพาน ก็มีการถวายพระเพลิง หลังจากที่ถวายพระเพลิงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็จ โทนธัญญพราหมณ์ก็ได้แบ่งส่วนที่เป็นพระธาตุของพระพุทธเจ้าเนี่ย ให้กับเหล่ากษัตริย์8หัวเมือง8แคว้นตามตำราที่เราได้ศึกษามา หลังจากที่ กษัตริย์เหล่านั้นได้นำพระธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำมาประดิษฐานยังหัวเมืองต่างๆในดินแดนชมพูทวีป พราหมณ์เมื่อทราบข่าวการถวายพระเพลิง พราหมณ์ก็รวมตัวกันเดินทางไปยังฝั่งแม่น้ำเนรัญชราเมืองกุสินารา เพื่อที่จะไปขอแบ่งพระธาตุของพระพุทธเจ้า แต่หลังจากที่พราหมณ์เหล่านั้นเดินทางไปถึง ฝั่งแม่น้ำเนรัญชราเมืองกุสินาราก็ปรากฏพบว่า พระธาตุของพระพุทธเจ้าเนี่ยถูกแบ่งแจกจ่ายไปหมดแล้ว โทนธัญญพราหมณ์ไม่มีอะไรแบ่งให้กับเหล่าพราหมณ์แต่พราหมณ์เหล่านั้นตกลงกันว่าถ้าไม่มีอะไรแบ่งให้กับเหล่าพราหมณ์ พราหมณ์จะทำสงครามตามหัวเมืองต่างๆ ที่ได้รับพระธาตุไป โทนธัญญพราหมณ์ก็เลยมองไปเห็น พระอังคารธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอังคารธาตุก็คือผงกระดูกผสมกับขี้เถ้านั่นเอง โทนธัญญพราหมณ์ก็เลยได้ใช้ขนานทองหรือขันทองเนี่ย ตวงส่วนที่เป็นพระอังคารธาตุ แจกจ่ายให้กับเหล่าพราหมณ์แต่ความโชคดีของวัดเขาพระอังคารเราเนี่ย โชคดีตรงที่ว่า พราหมณ์รูปนั้นที่เป็นคนได้พระอังคารธาตุมานั่นก็คือ พราหมณ์วิริยะเมฆ หรือคนแถวนี้เรียกท่านว่าเสด็จปู่วิริยะเมฆ เสด็จปู่วิริยะเมฆเนี่ยเดิมทีท่านมีความตั้งใจ จะนำพระอังคารธาตุเนี่ย ไปประดิษฐานที่นครพนม แต่หลังจากที่ท่านเดินทางไปถึงนครพนมเนี่ยปรากฏพบว่า ท้าวมหากัสสปะ ได้นำพระอุรังคธาตุบรรจุประดิษฐานไว้ก่อนหน้านั้นแล้วเมื่อปีค.ศ. 3 พราหมณ์วิริยะเมฆหรือเสด็จปู่วิริยะเมฆเนี่ยเห็นว่าที่นครพนมเนี่ย ท้าวมหากัสสปะได้ประดิษฐานพระอุรังคธาตุแล้วท่านก็เลยจาริกธุดงค์ข้ามน้ำข้ามทะเลเดินทางมาเรื่อยๆ จนมาพบดินแดนตรงนี้เมื่อใดไม่มีใครทราบ เราทราบแต่ว่าสาเหตุที่ท่านเลือกดินแดนตรงนี้เป็นที่ตั้งรกรากปักฐาน 1. ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า 2. อยู่ใกล้แหล่งน้ำ 3. ดินแดนตรงนี้มีผู้คนอาศัยอยู่ นั่นก็หมายความว่าดินแดนตรงนี้เป็นเมืองเก่ามาก่อน เมืองตรงนี้ชื่อว่าเมืองภูเขาลอย 4. ลักษณะพิเศษของภูเขาลูกนี้ ภูเขาลูกนี้มีลักษณะพิเศษคล้ายกับองค์พญาครุฑ ท่านก็เลยเลือกดินแดนตรงนี้เป็นที่ตั้งรกราก จนเมื่อประมาณปีคศ8 ช่วงพุทธศตวรรษที่ 13-14 หรือประมาณปีพศ 1301 เสด็จปู่วิริยะเมฆได้พาชาวเมือง สร้างอุโบสถขึ้นมาหลังหนึ่ง เพื่อที่จะประดิษฐานพระอังคารธาตุ ดินแดนตรงนี้ก็ถูกขนานนามใหม่หลังจากที่สร้างอุโบสถเสร็จ เปลี่ยนจากเมืองภูเขาลอย เป็นเมืองภูพระอังคาร เริ่มมีศาสนาเข้ามาอย่างเด่นชัด วัดตรงนี้ก็ถูกขนานนามใหม่เป็นวัดเขาพระอังคาร ตั้งชื่อตามการประดิษฐานของพระอังคารธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เด่นชัด นั่นก็คือ ลายแทงจารึกของพระธาตุพนม ในลายแทงจารึกของพระธาตุพนม ระบุอ้างอิงมาที่วัดเขาพระอังคารว่าใครได้ส่วนไหน ส่วนไหนประดิษฐานอยู่ที่ไหน ส่วนไหนนำมาประดิษฐานที่ไหน หลักฐานชิ้นที่2นั่นก็คือใบเสมา อย่างที่อาตมาได้บอกก็คือใบเสมาของเราเนี่ย เขาเรียกว่าใบเสมาสถาปัตยกรรมแบบตั้งปลัก สมัยทวารวดี แกะสลักด้วยหินบะซอล มีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทย อายุเกือบ 1,400 ปีนั่นเอง ดินแดนตรงนี้ก็เลยถูกขนานนามใหม่ เป็นเมืองภูพระอังคาร เริ่มมีศาสนาเข้ามาอย่างเด่นชัด ก็เปลี่ยนชื่อจากวัดธรรมดาเป็นวัดเขาพระอังคาร ตั้งชื่อตามการประดิษฐานของพระอังคารธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สายครุฑสายนาคก็จะขึ้นมาเคารพบูชา เพราะความเชื่อของแต่ละคนย่อมไม่เหมือนกัน บุคคลกลุ่มใดศรัทธาเคารพสิ่งใดย่อมเห็นสิ่งนั้น ใครเคารพครุฑมาตรงนี้ก็จะเห็นครุฑ บุคคลกลุ่มใดเคารพศรัทธาในองค์นาค มาตรงนี้ก็จะเห็นนาค เพราะดินแดนตรงนี้มีลักษณะคล้ายกับองค์พญาครุฑนั่นเอง อุโบสถหลังนี้เป็นการสร้างอุโบสถหลังใหม่ ครอบฐานพระอุโบสถหลังเก่าไว้ ซึ่งอุโบสถหลังเก่าเนี่ยสร้างอยู่ตรงใจกลางของหัวใจพญาครุฑนั่นเอง ถ้าใครอยากเห็นว่าครุฑมีลักษณะยังไง ต้องดูภาพใน Google Map เก่าๆ หรือใช้โดรนบินสูงๆ ถึงจะเห็นลักษณะของพญาครุฑซึ่งก็ยังมีเค้าโครงให้หลงเหลือให้เห็นบ้าง แต่อย่างที่บอกขึ้นอยู่ที่ศรัทธา ศรัทธาสิ่งไหนย่อมเห็นสิ่งนั้น ก็ฝากญาติโยมสาธุชนโนว่างเว้นจากกิจธุระ สักครั้งหนึ่งในชีวิต ขึ้นมากราบสักการะขอพร พระอังคารธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บูชาพระอังคารธาตุ กราบใบเสมา ขอพรเสด็จปู่ วัดของเรายังเป็นวัดพุทธที่ไม่มีพุทธพาณิชย์นั่นเองก็ขอเรียนเชิญเจริญพร คณะศรัทธาญาติโยม ขึ้นมากราบสักการะขอพร พระอังคารธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สักครั้งหนึ่งในชีวิตก็ขอเจริญพร
ทั้งนี้หากคลิปของกระผมมีการนำเสนอผิดพลาดแต่อย่างใด ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยครับ เพราะความเชื่อของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน บุคคลใดศรัทธาในพญาครุฑย่อมเห็นพญาครุฑ บุคคลใดศรัทธาในพญานาคย่อมเห็นพญานาค ศรัทธาสิ่งใดย่อมเห็นสิ่งนั้น แต่จงอย่าก้าวก่ายความเชื่อของกันและกัน คำสอนหลวงพี่ดำ